หลังๆมานี่เริ่มมี spoil หลุดกันมาเยอะแยะนะครับแต่ผมบอกกันนะว่ามันเป็นภาพที่คนตัดต่อมามันไม่ใช่ภาพของจริงนะครับดังนั้นให้เข้าใจก่อนเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้เนื่องจากว่าทุกครั้งที่เกมมันจะ buff อะเกมมันจะประกาศอยู่แล้ว มันจะประกาศเช่นสมมติว่าเฮ้ยรอบนี้มีตัวประกาศตามนี้อาจจะวันที่เท่านี้เท่านี้นี้เกมมันก็ จะบอกเรานะครับซึ่งตอนนี้ไม่มีเลยประกาศจากทีมงานมันก็มีแค่ว่าเดี๋ยวลดราคาเห็นปะละ14ละ7ละแค่นี้มันบอกเราแค่นี้อย่างอื่นคือไม่มี โอเคไหมให้เข้าใจนะตอนนี้ก่อนนะรูปที่เห็นนะตอนนี้มันไม่ใช่ของจริงนั่นเองนะครับโอเคเลยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยอะไรเนื่องจากว่าตัวละครมันกำลังที่จะ buff ผมเลยขอชี้เป้าเลยแล้วกันว่า buff สายวิ่งแบบไหนที่น่ากลัวที่สุดอันนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนั้นนะแล้วก็ในส่วนของตัวละครที่จะ buff วันไหนวันที่10นี้น่าจะมี EX Rerun วันที่10เนี่ย10เนี่ย10ที่กำลังจะถึงเนี่ยน่าจะมี EX Rerun ครับและตัวนั้นมีสิทธิ์สูงมากที่มันจะโดน buff ชัดนะตัวที่กำลังจะ rerun เนี่ยตัวเนี้ย มีสิทธิ์สูงมากที่จะโดน buff ผมพูดชัดแล้วนะโอเคแต่ว่าวันไหนเดี๋ยวเกมจะประกาศอีกหนึ่งทีอาจจะเป็นตัวละครมาก่อนก็ได้หรืออาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้ซึ่งเราไม่รู้อาจจะเป็นตัววันที่10นี้ไหมหรืออาจจะเป็นตัวที่มาสิ้นเดือนนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวหลังจากที่ตัวคิสรุออกแล้วก็ได้เป็นมาได้หมดเลยครับอีก8วันเนี้ยหลังจากคิสรุออกก็จะมีตัวใหม่เข้ามาที่มันจะ buff อะไรเงี้ย เราไม่รู้ได้ตรงนั้นเราไม่รู้จริงๆนะครับก็ให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนเพราะเราไม่ใช่ GM เนาะดังนั้นเป็นการคาดการณ์กันโอเคมาเดี๋ยวคุยต่อก่อน สำหรับคลิปนี้หลักๆอ่ะไอเรื่อง buff ไม่ buff อ่ะอีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าถ้าเป็นตัวละครผมไม่ได้แคร์นะว่าจะเป็น EX ใหม่หรือว่าจะเป็นตัวที่กำลังจะมาหรือตัวที่จะ buff อันนี้ผมไม่ได้สนใจแต่ผมจะมองว่าถ้ามี trait แบบเนี้ยไม่ว่าอยู่ในตัวละครไหนแม่งก็เก่งนั่นเองโดยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนึกภาพในส่วนของตัวละครบูโน่เป็นหลักก่อน อันนี้คือสายวิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ส่วนตัวผมไม่อยากให้มีอ่ะบอกเลยนะว่าแบบโอ้ถ้ามาอย่าเลยอ่ะคือขอร้องเถอะว่าเกมมึงอย่าทำอ่ะขอร้องเรียวๆออนวอลเลยดีกว่าเพราะถ้ามาจริงนี่คือแบบ แม้ว่าเป็น sup ไม่ได้แต่แม่งก็น่าสุ่มชิบหายอ่ะผมพูดงี้เลย คือคุณนึกภาพบูโน่ก่อนอ่ะบูโน่มันดียังไงเดี๋ยวผมไปชี้เป้าให้ดูก่อนนะ ตอนที่มันกำลังดึงธงโอเคขณะที่ตัวเองชิงสมบัติเพื่อนๆอ่านกันดีๆนะมันจะมีอยู่3สถานะนะ ก็คือไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มลงและไม่โดนซัดปลิวประเด็นต่อมาแม่งเสือกมีเพิ่มคือลดความเสียหาย 80% ชิบหายมึงแต่ไอ้ตรงนี้มันสามารถเพิ่มในส่วนของแบบเช่นอย่างตัวละครแชงเขียวเนาะ ตอนที่มันปาดอ่ะมันจะปาดโดยที่มันไม่แคร์ลดความเสียหายดังนั้นเวลาโดนไอเนี้ยจะเข้าเนื้อหนักมากชัดเจนนะโอเคนะโอเคนะแต่ผมอยากให้จำที่ตรงนี้ไว้ก่อนโอเคโอเคโดยที่ตัดความเสียหายออกไปตัดออกไปเพราะมันจะได้ตอนแค่ชิงธงเท่านั้นโอเคนะมีแค่3สถานะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มลงและไม่โดนซัดปลิวในขณะที่ดึงธงดังนั้นถ้ามีสายวิ่งที่มีอย่างเงี้ย3องค์ประกอบนี้ครบผมจะบอกเลยว่าโคตรน่าเล่นเคลียร์นะเนี่ยคือองค์ประกอบแรกที่ผมมองว่าถ้ามีนะมึงแบบ ถ้ามีคือสุดโอเคอันดับต่อมาครับที่มันจะมีเพิ่มเนาะคือในส่วนของลดความเสียหายอันนี้มีอยู่แล้วเมื่ออยู่ในธงศัตรูอาจจะลด30ก็ได้80ก็ได้อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่อยากให้เพิ่มนะขอไปที่ตัวละครคิดรอตรงไหนตรงที่เพิ่มเดฟครับอันนี้น่ากลัวเพราะว่าอะไรคุณลองนึกภาพดูดีๆนะหากเป็นตัวละครสายวิ่งที่ เดฟก็มีเพิ่มความเสียหายมึงก็ลดเฮ้ยอันนี้มันจะโกงไปผมบอกเลยโกงไปเดี๋ยวมีคนบอกเอ้าก่อนหน้านี้ก็มีนี่ใช่ไคโดไงไคโดนี่มี และไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาไม่เอามาใส่ตัววิ่งนะซึ่งตัววิ่งมันยังไม่มีไงชัดเจนนะแต่มันมีในหมัดโล่แล้วส่วนหมัดล่ะกราฟไงทั้ง Attack ทั้ง Def กราฟไงชัดเจนนะส่วนล่าสุดคิสรุคือแค่ Attack แต่ Def ไม่มี ผมเลยบอกว่าไอเนี่ยโคตรน่ากลัวสมมุติถ้าแม่งทำมาจริงนะ Attack มึงก็ใส่ Def มึงก็ใส่แถมตอนดึงธงมึงก็คือมันครบเข้าใจคำนี้ป่ะแม่งจะครบเลยอะส่วนสุดท้ายที่มันจะขาดไม่ได้เลยครับก็คือไม่มีสถานะเช่นอย่างไอโบผมเคยพูดตั้งแต่ตอนที่มันมาแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดนะผมบอกประมาณว่ามีสิทธิ์สูงมากที่ EX ตัวใหม่มามันอาจจะตบทั้งไอโบและแชงเลยเหตุผลเพราะว่ามันมีสถานะทั้งคู่ถ้าโบโดนแชงก็โดนผมพูดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตอนมาใหม่ๆผมเองก็พูดเลยมันจะโดนหลังจากนั้นซึ่งไอคิสรุเสือกมา ก็ตามหน้างานก็โดนตบกันไปนะครับแต่ว่าไอตัวที่มันกำลังจะมาหรือว่าที่มันกำลังจะทำหลังจากเนี้ยผมเลยบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวครับก็คือว่าแม่งจะไม่มีสถานะแบบบูโน่ หมายความว่าอยู่ธงเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นลดสถานะมีเพิ่ม def เพิ่ม attack ดึงธงก็ได้คือแม่งจะครบแบบโอ้โห ครบครอบอะแล้วอย่างมากอะสายโล่ที่มันทำได้นะอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเฉยๆนะ อย่างเช่นตัวละครไคโดที่มันจะทำได้นะเมื่อซัดปิวศัตรูมันจะ เดี๋ยวนะลบไอพวกเพิ่มเนี่ยยกเลิกเพิ่มพลังโจมตีอะยกเพิ่มพลังพารามิเตอร์โจมตีอะมันจะหายไป คือใช่เว้ยมันหายแต่มันไม่ได้ลบ def ไง มันมีปัญหาตรงนี้พอมันไม่ลบ def อาชีพหายแม่งถึกแม่งเอาธงกูเหมือนเดิมใช่ เนี่ยคือสิ่งที่สายวิ่งแบบ น่ากลัวที่สุดอะผมพูดงี้เลยอะคุณลองนึกภาพใหม่สมมุติว่าเป็นแชง แชงเนี่ยก็ค่อนข้างมีครบเหมือนกันใช่ป่ะตามที่ผมบอกเลยมีลดความเสียหายตอนอยู่ในธงศัตรูตอนดึงธงอยู่เห็นป่ะคือมันก็ลดเยอะนะคุณลองดูดิเนี่ยลดความเสียหาย30แถมเพิ่มด้วยอีก30ตอนอยู่เขตธงศัตรูนะอันดับต่อมาเห็นป่ะ เดี๋ยวนะน่าจะมีลดอีกอันไหม เพิ่มพารามิเตอร์ความเร็วไม่เสียหายไม่เนี่ยอีกอันนึงเนี่ยเห็นป่ะความเสียหายลดลง30ซึ่งตัวบูโน่มัน80ไงแต่แชงรวมกันเนี่ยมันแค่60ดังนั้นมันเลยน้อยกว่าแต่แค่นี้ก็ถึกชิบหายแล้วใช่ไหมและแชงมันติดตรงที่ว่ามีสถานะไงหรือเป็นอย่างตัวแชงก็ได้เอาสถานะออกไปแล้วสิ่งที่เพิ่มคือดึงธงไม่สนศัตรูคือเป็นแชงอ่ะแต่ดึงธงไม่สนศัตรูกับไม่มีสถานะเนี่ยจะเป็นสายวิ่งที่มันกำลังจะมาซึ่งผมมองว่าถ้ามาแม่งโหดแบบ โอ้ อันนี้โหดโหดเลยอ่ะผมพูดเลยคือคุณนึกภาพแชงอ่ะที่ดึงธงแบบไม่สนศัตรูได้แถมโดซัตปิลสถานะทุกอย่างคือแม่งเหมือนบูโน่เลยอ่ะ คือแม่งเป็นบูโน่เลยอ่ะ จะเป็นยังไงนั่นคือภาพที่มันกำลังจะเป็นนะครับอันนี้คือตัวอย่างแรกนะอีกตัวอย่างหนึ่งอ้าวไม่จบเหรอใช่มีอีกหนึ่งตัวอย่างถ้าสายวิ่งมาเงี้ยแม่งแบบ กูขอว่าอย่ามาแล้วกันคือขอร้องอ่ะอย่างที่บอกอันนี้คือขอร้องขั้นสุดเลยนะ ไปที่ S Bear หรือคูมะนั่นแหละตบกลับบ้านซึ่งสายโล่มีแล้วสายหมัดมีแล้วและตัวนี้มาปีที่แล้วด้วย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตัวที่ตบกลับบ้านได้แล้วเป็นวิ่ง ดังนั้นหมายความว่า meta ที่แม่งจะเล่นได้ต้องเป็น meta โล่ที่ warp ได้หรือ meta หมัดที่ warp ได้แต่คุณอย่าลืมเมื่อกี้ผมบอกแล้วมันจะต้องอัปเกรดแน่ๆคือดึงธงไม่ล้มลงใช่ไหม ลดความเสียหายอ่ะซึ่งคิซารุก็เอาออกไม่ได้คือบูโน่ทุกวันนี้มันเลยดึงธงคิซารุได้ไง เพราะว่ามัน80มันเลยดึงได้ก็เพราะตรงนี้แหละและ EX ตัวหน้ามันจะเป็นแบบนี้ปัญหาต่อมาแล้วถ้าแม่งตบกลับบ้านด้วยล่ะโอ้โห คือเป็น sup ไม่ได้ก็น่าสุ่มอ่ะผมพูดเลยคือแม่งจะเล่นได้ยาวเลยอ่ะเพราะ meta ไหนที่มันจะเล่นไม่ได้ถูกป่ะมี meta เดียวก็คือเป็น meta ที่แบบเป็นโล่เหมือนน้องงูอ่ะแต่อย่างน้องงูก็คือ warp ธงใกล้ธงไกลอีกมันก็ต้องเป็นโล่ที่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาธงใกล้หรือไกลอ่ะอันนั้นโอเคแต่มันก็ไม่ใช่ทุก meta ที่โล่มันจะ warp ใช่ไหม นี่แหละผมเลยมองว่าถ้ามีอย่างคูมะมาจริงๆอ่ะแล้วถ้าตบกลับบ้านจริงๆเสือกเป็นสายวิ่งเนี่ยนะโอ้โห คู คงต้องสุ่มอ่ะผมพูดตรงๆเลยแม้ว่าตัวแม่งเป็น sup ไม่ได้นะคือมึงต้องสุ่มอ่ะถ้ามีจริงๆอ่ะผมพูดเลยแต่ว่าในรอบนี้มันก็มีวงเล็บอยู่ตรงที่ว่าหากคุณไปในส่วนของสีขาวมันมีโล่ มีวิ่งไม่มีหมัด แต่ก็เป็นไปได้ หมัดสลับวิ่ง เป็นไปได้อ่ะผมบอกเลยเพราะหมัดมันยังไม่มีอ้าวแล้วถ้าเป็นสีดำล่ะก็ดำเหรอดำก็มีนี่แล้วไงหมัดแล้วไง แล้วก็วิ่งแล้วไงขาดโล่ใครหนวดดำไงมึงก็อาจจะเป็นแบบหนวดดำสลับ3สีไหมเอ้ย3สไตล์อ่ะเหมือนนิกะ ก็เป็นไปได้นะอยู่ธงศัตรูปุ๊บดึงธงไม่สนศัตรูใช่ไหมแล้วแม่งก็อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ได้นะแต่ถ้ามันมาจริงๆอ่ะหนึ่งในนั้นต้องเป็นแบบที่ผมพูดสมมุติว่าถ้าเป็นหนวดดำมันจะมาแนวแชงอ่ะผมพูดเลยแต่ถ้าเป็นคุมะมันอาจจะไปแนว S Bear เมื่อกี้ที่พูดดังนั้นหมายความว่ารอบนี้ EX ไม่ว่าตัววิ่งจะเป็นตัวไหนก็ตามหากคิดตามสถิติแบบนี้โหดชิบหายอ่ะอันนี้คือต่อกันตามตรงก่อนนะส่วนหมัดเราเห็นไปละและหมัดน่าจะเอาวิ่งไม่อยู่ด้วยหมัดถ้าเอาวิ่งไม่อยู่ก็อาจจะไม่น่าเล่นแล้วนะอ่ะผมพูดก็ตามตรงก็ต้องมันคือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องพูดกันนะแต่ก็นั่นแหละ ไม่ได้หมายความว่าคิซารุจะฆ่าไม่ได้เลย ก็ต้องย้อนกลับอีกเดี๋ยวหาว่าบูลลี่เนาะเพราะว่ามันฆ่าได้แต่มันจะมีวงเล็บไงตรงที่ว่าคุณอย่างน้อยก็ต้องมีเพิ่ม attack ก่อนเพราะถ้ามีไม่เต็มคุณก็ตีเขาไม่เข้า ถูกไหมนั่นแหละแต่มันยังมีเงื่อนไขที่สามารถฆ่าได้ไม่ใช่ว่าฆ่าไม่ได้เลยผมเชื่อว่าแบบนั้นนะมันต้องมีเงื่อนไขฆ่าได้แต่ว่าทีเนี้ยไอ้ที่น่ากลัวที่สุดเมื่อกี้ที่ผมพูดมันคือวิ่ง แล้วยังไม่ได้พูดสายโล่ครับสายโล่ที่น่ากลัวผมว่าเป็นไปได้สูงมากๆครับคืออย่างนี้ สายหมัดที่มันน่ากลัวเนี่ยเพราะว่ามันเพิ่ม Attack ได้ถึง 75% หากเป็นสายโล่ที่ยกตัวอย่างเหมือนริวคุกิวอ่ะหากใครก็ตามที่เพิ่มตรงเนี้ยตีกูทีเดียวเท่านั้นแหละไปเก็บมาใหม่ เนี่ยงงไหมมันจะน่ากลัวตรงนี้ถ้าโล่เป็นแบบนั้นนะโอ้โห มึงจะเอาหมัดกูมีที่ยืนไหมก่อนปัญหามันคือตรงนั้นแล้วดูรอบนี้แต่ละตัวมามันน่าจะโหดด้วยดิก็นั่นแหละโอเคก็ถือว่าผมมาบอกคร่าวๆละกันใช่มันเป็นการมโน อาจจะไม่มารอบนี้ก็ได้แต่7ปีก็มีสิทธิ์สูงอยู่ดีดังนั้น หมายความว่ามันต้องมาอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะคือมาแน่ๆเดี๋ยวมีคนบอกว่าและแอดมึงมโนเก่งขนาดนี้ มีถูกบ้างไหมอ่ะเช่นขอย้อนเลยตอนคิดรอผมพูดกับคนในเรือตอนนั้นยังอยู่เรือ 4E อยู่นะผมบอกแล้วว่ามันจะมีตัวละครดึงธงไม่สนศัตรูมาแน่เพราะว่าอุซอปมันปูทางมาแล้วส่วนเอสแบร์มันปูทางตบมาแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นตัวละครบูเลที่มันปูทางมาแล้วไงบูเลตามด้วยเอสแบร์เห็นป่ะบูเลโลเอสแบร์หมัดต่อไปคือวิ่งที่มันกำลังจะมาน่ะมันมาแน่เพราะมันปูมาแล้วไงก็เหมือนกับตัวละครพ่อพ่อเนี่ยเป็นตัวละครแรกที่ skill ที่2เนี่ยมีในส่วนของหิน หินขึ้นมานี่คือตัวแรกหลังจากตัวแรกผมก็รู้เลยหลังจากนั้นน่ะเดี๋ยวโล่มึงก็มีตัวอื่นอ่ะแต่ที่มันพลิกล็อกก็คือว่ามีสายวิ่งขึ้นมาเพิ่มสายวิ่งเพิ่มนึกภาพออกไหมใคร นี่ไง เนี่ยสายวิ่งมาเพิ่มเห็นไหมอ้าวสายหมัดก็ยังไม่มีสิถูกไง สายโล่อีกตัวก็คือเบอร์7แต่วิ่งยังไม่มีไงดังนั้นหมายความว่าไอสถานะเหล่านี้หากมีตัวใดตัวหนึ่งแล้วตัวละครอื่นๆมันจะมาตามเหมือนชิวอ่ะก่อนหน้านั้นก็คือตัวละครอุตะที่เป็นตัวแรกต่อมาก็คือเอส ยามาโตะไฮบริดอ่ะยามาโตะไฮบริดก็คือมาต่อเห็นไหมก็มายันจาบามายันกราฟชัดเจนป่ะตัวไหนที่มีชิวมันก็จะเริ่มมีแล้วมันก็จะเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆบ่อยขึ้นเรื่อยๆตัวที่อะไรที่ยังไม่มีมันก็จะเอาเข้ามา โอเคป่ะอ่ะหรืออีกอ่ะเดี๋ยวหาว่าผมมโนเยอะคือผมเอาสถิติมาให้ดูว่า เฮ้ยแต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้จริงๆมึงหรืออย่างตัวละครแชงตอนมาผมก็พูดอีกเดี๋ยวมีตัวละครลบสถานะมันอ่ะก็ไม่ใหญ่ไงมาปุ๊บลบเลยอ่ะโซโลก็ลบไงเห็นป่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าลบแล้วมันจะเล่นไม่ได้มันก็ยังเล่นได้ของมันนะโอเคป่ะก็เหมือนแชงขาวอ่ะตอนนี้ก็คือคุณเล่นแถว2เหมือนหมัดได้เลย หลังธงว่างคุณค่อยไปดึงแต่มันก็ยังดึงธงได้ใช่ไหมนั่นไงมันก็ยังได้อยู่ดีแล้วลด damage 60% มันก็เลยยังสามารถเล่นได้และดึงธงได้ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้จะเล่นไม่ได้เลยนะ patch นี้นะเพราะว่าถ้าใครผ่านช่วงยุคแชงเขียวที่เจอโซโลเป็น meta เจอไคโดที่ลบได้เจอแม่ใหญ่ที่ลบได้คือ3ตัวใหม่แม่งลบได้หมดเลยเว้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าแชงจะหายนะ อยู่เหมือนเดิม แพ้หนักๆคือแค่โซโลเห็นปะมันก็ยังอยู่นะแถมอยู่นานกว่าโซโลด้วยซ้ำถ้าให้ผมพูดเพราะโซโลมันไม่กันสถานะไง เคลียร์ยังดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้เข้าใจว่าไอ้คลิปนี้ที่ผมทำอ่ะใช่เว้ยส่วนหนึ่งแม่งมโนแต่ว่ามันเป็นการมโนจากสถิติซึ่งเกมอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยมาโดยตลอดและเป็นมานานแล้วแล้วมันก็จะเป็นต่อไปแน่นอนว่าในอนาคตอ่ะไอตัวที่แบบอย่างเหมือนอันเนี้ยมี ice wall แล้วก็มีน้ำแข็งเยอะๆหรือว่าเหมือนพ่อที่มี damage โอเคป่ะมันก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมีอีกพอมีเยอะๆเข้าอ่ะมันก็จะมีตัวละครที่มาแก้โอเคป่ะนี่เรื่อง basic มากอ่ะผมขออีกอันนึงกูบอกยันอนาคตเลยอ่ะ ตอนนี้เราเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าไอเนี้ย trait ที่มันแบบ fix ดีที่สุดก็คือเลือด 97% ขึ้นไปมันเลยทำให้สายหมัดหลายๆตัวเล่นไม่ได้เพราะต้องตีธรรมดาก่อนถูกไหมโอเคเนี่ยคือตัวแรก คุณลองนึกดูนะแล้วถ้า สถานะนี้ไปอยู่กับโล่หรือวิ่งล่ะจะเป็นแนวไหนอ่ะผมขอยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นโล่มันก็จะเปลี่ยนจากเลือดอ่ะเป็นเช่นเกรดธงมากกว่า 80% ไม่โดน skill อ้าววิ่งล่ะ อยู่ธงศัตรูเมื่อไหร่ไม่โดน skill ตีได้แค่ธรรมดาแล้วแบบ skill แม่งก็ จะไม่ตายตีธรรมดามันจะตายเหรอวะนั่นไงแต่ตัวที่จะมาแก้เหล่านั้นก็คือเช่นแบบผมเคยยกตัวอย่างนะ ขอเป็นโรเจอร์แล้วกันแค่ยกตัวอย่างเฉยตัวละครไหนก็ตามสายวิ่งที่ดึงธงอยู่จะโดนตีแรงขึ้น 200% ตีปกติอะแรงขึ้น 200% อ้าวไอตัวนั้นก็จะตายแล้วไงเห็นไหมมันก็จะทำมาแก้แบบนี้ได้อีกเคลียร์ยังเนี่ยผมถือว่าผมบอกเป็นอนาคตไปเลยดังนั้นผมเลยบอกและย้ำเสมอว่า ส่วนใหญ่ไอ meta ที่ อันนี้พูดยากว่ะยังไงมันก็เป็นการคาดเดาเนาะขอไม่พูดมากดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมมโนเยอะก็เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันจะเป็นตามที่ผมพูดหรือไม่หากใครจำคลิปนี้ได้ก็เมมได้ก็เมมเอาไว้และกันนะครับว่าเนี่ยคือเทรดในอนาคตที่มันน่ากลัวครับ